การโจมตีกันการเอารูปคนไข้ปลอมสร้างข่าวแล้วก็โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่มีมูลอะไรเลยก็เพิ่งมาเจอยุคนี้เหมือนกัน หมอมองว่าเรามันมีทั้งขาวและเทา มันก็มีคนที่เฮ้ยใช้ของแท้ของบริษัทมีไป train ไปอะไรเพื่อให้ได้มาตรฐานกับมันก็มีคนที่แบบจิ้มจิ้มไปเหอะฉีดไปเหอะฉีดมั่วๆแล้วก็ใช้ของอะไรก็ไม่มั่นใจหรือไม่ก็ใช้ของแท้แต่ว่าไม่พัฒนาในเรื่องของความสามารถในการฉีดก็มีแล้วถ้าทำงานไปเรื่อยๆมันอาจจะความเกลียดแล้วความภูมิใจมันอาจจะลดลงหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจถ้าเกิดเรายังมีความคิดที่จะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาประมาณนั้นนะคะ แล้วจริงๆสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่หมอรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หมอตัดสินใจกลับไปเรียนต่อด้วยนะเพราะหมอยังคิดถึงสังคมแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
แล้วอย่างนี้คือกังนัมเนี่ยโดนโจมตีบ่อยหรือเปล่าคะ
หมอมองว่ามันไม่ได้บ่อยมากแต่ว่าอาจจะเป็น scale size ใหญ่เราก็โดนในแบบที่มัน เป็นสเกลใหญ่แต่หมอไปถามรุ่นพี่ single clinic 2-3 สาขาแกก็โดนในแบบ นั้นเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าอัตราส่วนเหมือนแกจะโดนมากกว่าเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซิงเกิลบางครั้ง single clinic ก็โจมตีซิงเกิลด้วยกันเราก็ไม่ได้อยากยุ่งกับ chain chain ก็โจมตี chain ด้วยกันมันแล้วแต่ เราก็แบบบอกไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าหมอรู้สึกว่าในท้ายที่สุดอะ ธุรกิจเนี้ยมันไม่ใช่ธุรกิจผูกขาด มันไม่ใช่ธุรกิจขายสินค้าที่บางครั้งมันมีการผูกขาดได้มันมีเรื่องของ time place person มันมีเรื่องของกลุ่มลูกค้ามันเป็นธุรกิจบริการอะมันเหมือน MK ก็มีตีน้อยได้อะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีตีน้อยแล้ว MK จะเจ๊งอะมันเหมือนการคลินิกมันมีหลาย position มากๆหมอก็เลยมองว่าในท้ายที่สุดอะหมอไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้ทุกคนมารัก GangnamClinic แต่ขอให้ลูกค้าของ GangnamClinic รัก GangnamClinic พอแค่นั้นพอถ้าใครที่เขาไม่ต้อง born แบบ willing to be our customer หรือว่าไม่ได้คิดว่า happy ที่จะชอบบริการเราแพทย์ของเราและ position ของเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อาจจะได้ไปทำกับคนอื่นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหลายคนก็ดีเหมือนกันอาจจะจ่ายแพงกว่านี้มากๆหรือว่าแพงกว่านี้หน่อยหรือว่าอาจจะถูกกว่านี้หน่อยแต่ว่าอาจจะต้องเสี่ยงว่าเฮ้ยจะได้ของแท้ของไม่แท้ประมาณนั้นนะคือหมอรู้สึกว่าเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาแบบ ให้ทุกคนมารักเราแต่ว่าขอให้ลูกค้าของเรารักเราและเข้าใจเราก็พอค่ะ
เรื่องแบบเนี้ยมันมีมานานแล้วหรือว่ามันเพิ่งมีหรือว่ามัน
เอาจริงๆนะมันมีมานานแต่ช่วงหลังๆปี2ปีด้วยความที่วงการมันโตขึ้นแล้วหมอเข้ามาตรงนี้มันเหมือนคนมันเยอะอะไอสิ่งดีๆที่แต่ก่อนมันไม่มีอะ ก็มีตอนนี้แหละแต่ก่อนหมอมั่นใจว่าฉีดไม่แม่น
อืม
anatomy เท่าตอนนี้ education ตอนนี้ก็คือเลิศ แพทย์ความงามหลายๆคนก็คือเก่งอะเก่งแบบคือคุณไม่ได้ treat มั่วแน่นอนอะแล้วก็เก่งอะ แต่อีกฝั่งหนึ่งด้านขาวเนาะ ส่วนด้านดำก็คือไอสิ่งที่มันแบบการโจมตีกันการเอารูปคนไข้ปลอมสร้างข่าว แล้วก็โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่มีมูลอะไรเลยก็เพิ่งมาเจอยุคนี้เหมือนกัน ซึ่งยุคก่อนก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นต่างคนต่างอยู่อาจจะว่ากันบ้างตามมารยาทก็คือว่ากันบัฟกันมีในยุคก่อนแต่มันก็จะไม่ได้รุนแรงขนาดทำ IO สร้าง Account ปลอมมาโจมตีอีกฝ่ายโดยที่จับตัวไม่ได้อย่างเงี้ยคือยุคนี้ก็จะมีแบบนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะลูกค้า อยู่ที่ว่าเอ้ยก็อาจจะต้องมีโยนิโสมนสิการก็คือคิดให้รอบคอบพิจารณารอบคอบเฮ้ยมันเป็นสิ่งนั้นมันเป็นความจริงไหมอย่าด่วนเชื่อรีวิวทั้งดีและไม่ดี
แล้วเวลาที่เราถูกโจมตีอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมีการรับมือยังไงบ้าง
สวดมนต์ก็คือส่วนใหญ่ก็จะสวดพาหุง ประมาณนั้นใช่เวลาโจมตีก็แบบสวดมนต์ทำอะไรไม่ได้แล้วเวลาแบบหมอเขาโจมตีก็แบบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือขี้เกียจทะเลาะอ่ะคือรู้สึกว่าแบบก็สวดมนต์แล้วก็ขอให้โพสต์นั้นแบบปลิวๆไปหรือว่าเขาคิดได้ลบโพสต์ไปอะไรเงี้ยทำแค่นี้จริงๆงงมาก <laughs> เรารู้สึกว่าเรา ไม่ทำแบบจะไปโจมตีคนอื่นนู่นนี่นั่นไม่ใช่อะไรนะคือกลัวบาปเป็นคนนึงที่ก็ยังไม่รู้ว่าตายไปไหนอ่ะตายแล้วจะไปไหนอ่ะ ก็ไม่อยากจะทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะก็ขอให้มันแบบอยู่อย่างเงี้ยไปสบายใจไปทำไปมันไม่ได้แปลว่าเราจะรวยขึ้นแต่ที่แน่ๆเรารุ่มร้อนในใจมากขึ้นแล้วมันอาจจะถ้านรกมีจริงก็คงได้ตกนรกถ้าเกิดทำอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า
ก็เลยสวดมนต์ไป
นั่นแหละสวดมนต์ใช่
แล้วอย่างในโซเชียลมาคุณหมอแบบคือน้อยมากเราจะเห็นแบบหมอ med หมอตาหมออะไรเงี้ย discuss กันตีกันอะไรเงี้ยทำไมมันถึงเกิดขึ้นแต่กับหมอความงาม
ไม่รู้เหมือนกันคือหมอไม่รู้เขาหมออ่ะไม่ได้อยู่ในวงการของเอกชนในเชิง disease คือหมายถึงว่าหมอไม่รู้ว่าในเชิงแบบอย่างเช่นหมอตาเอกชนด้วยกันผ่าเลสิกอ่ะเขาบัฟกันไหมอันเนี้ยขอไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ก็จะไม่พูด แต่ว่าที่แน่ๆถ้าเกิดเป็นรัฐบาลนะส่วนใหญ่จะช่วยเหลือกันหมายถึงว่าพูดถึงในกลุ่มของอายุรกรรมอย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้เคสนี้ก็จะส่งต่อให้คนที่เขารู้มากกว่าแล้วคนที่เขารู้มากกว่าเขาก็จะส่งต่อให้เราต่างๆประมาณนั้นซึ่งหมอมองว่ามันเกิดจากการที่ก็ง่ายๆก็คือถือผลประโยชน์ของคนไข้เป็นสูงสุดอะค่ะเรามองว่าถ้าเกิดอันไหนมัน beyond ความสามารถเรามันก็ควรที่เขาควรจะได้รับผู้เชี่ยวชาญที่มากกว่ายกเว้นทรัพยากรมันจำกัดอย่างเช่นสมมติหมอเป็นหมอ med คนเดียวในต่างจังหวัดอะรู้แหละว่าเคสเนี้ยมันต้องสวนหัวใจถ้าเกิดมันไม่มีคนสวนน่ะคือก่อนจะไปก็คือตายก่อนแล้วเราก็อาจจะต้อง drip ยาทำดีที่สุดเท่าที่ความสามารถเราและทรัพยากรอันจำกัดจะทำให้ดีที่สุดเท่าเพื่อเขาได้ประมาณนั้นแต่ว่าตรงเนี้ยมันอาจจะในวงการของความงามเนี้ยบางครั้งอ่ะก็อาจจะลืมตรงเนี้ยไปแล้วแล้วถ้าทำงานไปเรื่อยๆมันอาจจะความเกลียดและความภูมิใจมันอาจจะลดลงหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจถ้าเกิดเรายังมีความคิดที่จะ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาประมาณนั้นนะคะแล้วจริงๆสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่หมอรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หมอตัดสินใจกลับไปเรียนต่อด้วยนะ เพราะหมอยังคิดถึงสังคมแบบ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพื่อคนไข้ อยู่ก็เลยอยากกลับไปอยู่ระบบเพราะว่าตอนนี้ออกนอกระบบมาเกือบจะครบปีแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าชีวิตเราอ่ะจะมี part อย่างเงี้ยตลอดไปอ่ะก็คงไม่ไหวแต่สิ่งหนึ่งที่เราเป็นแค่มดเล็กๆในวงการความงามอ่ะเราทำได้มากสุดคือทำกับองค์กรเราองค์กรเรามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันถ้าเคสเนี้ยสาขาภูเก็ตมีปัญหา ไลน์หาสาขาหาดใหญ่ถามความเห็นได้นู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาฉีด Filler เก่งกว่าแบบแพทย์สาขาภูเก็ตอ่ะสมมติแต่ว่าคนนี้ฉีด Filler part นี้เก่งกว่าก็ถามอีก part นึงคือเรามีการช่วยเหลือในองค์กรเราแล้วเราพยายามจะปลูกฝัง culture เนี้ยในจุดเล็กๆที่อยู่ในสังคมเราเป็นคลินิกเล็กๆคลินิกนึงเอาพูดตรงๆก็คือถือว่าเล็กมากคือต่อให้โอเคกังนัมใหญ่โตมีหลายสาขาแต่มันไม่ได้ใหญ่มากถ้าเทียบกับธุรกิจความงามของประเทศไทยเรามองว่าเราแบบ แพทย์เรามี40คนแต่หมอความงามน่าจะมีสัก 3,000 คนได้อะหมอเดานะคือมันเยอะมากจริงๆหมอมองว่ามันเป็นส่วนที่เล็กมากๆน้อยกว่า 0.1% ด้วยซ้ำของหมอความงามเนี่ยหมอมองว่าเราทำได้มากสุดคือทำส่วนที่เราทำได้ให้ดีที่สุดอะค่ะ
มันก็แสดงว่าสิ่งที่เต็มที่แล้วย่อมดีเสมออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็มองว่าในท้ายที่สุดถ้าเรามีเจตนาดีแล้วเราอยากจะดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะมีสิ่งดีๆกลับคืนมาสู่เราสู่องค์กรเราประมาณนั้นแล้วก็หลายอย่างแต่ก่อนก็อาจจะเครียดแต่ว่าด้วยความที่พออายุมากขึ้นเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยในท้ายที่สุดมันไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะกับองค์กรเราทั้งหมอทั้งพนักงานและลูกค้าเอง มองว่าลูกค้ากังนัมมีคนที่รักกังนัมแล้วก็มีคนที่เหนี่ยวนำที่จะเป็นลูกค้ากันและกันแต่ว่าก็มีหลายคนที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเราก็คือแค่คีปคนที่เขาน่าจะมาเป็นลูกค้าเราและคีปลูกค้าของเราอันนี้ดีที่สุดด้วยความที่องค์กรเราใหญ่มากขึ้นนะคะก็เลยแบบคิดว่าอยากจะให้สื่อสารให้กับลูกค้าแล้วก็สื่อสารให้กับทางหมอแล้วก็พนักงานในองค์กรเผื่อฟังคลิปนี้ก็จะได้แบบเหมือนรีมายไว้ว่าเฮ้ยเราแบบยังไงอ่ะเราก็จะต้องทำงานด้วยสิ่งที่แบบมันต้องมีความ professional มีความเก่งแล้วก็นึกถึงลูกค้าเป็นหลัก ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่โจมตีกัน
แล้วคุณหมอคิดไงกับคนที่บอกว่าวงการความงามเท่ากับสีเทา
หมอมองว่าเรามันมีทั้งขาวและเทา ประมาณนั้นหมอมองว่าอย่างเช่นตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยมันก็ยังมีทั้งขาวแล้วก็เทาหมายถึงว่าเทาก็คือแบบโดนหลอกมิจฉาชีพคือไม่ใช่หมายถึงลาบูบูสีเทานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีเทาทุกอย่างอ่ะ มันก็มีมิจฉาชีพมาขายของปลอมหลอกของปลอมแต่มันก็มีของแท้มีซื้อจากช็อปมีแบบคนหิ้วมาแล้วก็ได้ของแท้มาอย่างเงี้ยวงการความงามมันก็เหมือนกันมันก็มีคนที่เฮ้ยใช้ของแท้ของบริษัทฉีดหน้า มีไป train ไปอะไรเพื่อให้ได้มาตรฐานกับมันก็มีคนที่แบบจิ้มจิ้มไปเหอะฉีดไปเหอะฉีดมั่วๆแล้วก็ใช้ของอะไรก็ไม่มั่นใจหรือไม่ก็ใช้ของแท้แต่ว่าไม่พัฒนาในเรื่องของความสามารถในการฉีดก็มีมันก็จะมีแบบหลายระดับให้คิดถึงลาบูบูไว้จะได้เข้าใจ
อยากให้คุณหมอฝากถึงลูกค้านิดนึงค่ะ
สำหรับลูกค้า GangnamClinic นะคะก็ขอบคุณลูกค้า GangnamClinic มากๆที่ บุญหรืออะไรก็ไม่แน่ใจจัดสรรให้เราได้มาดูแลคุณภาพชีวิตในเรื่องของความงามซึ่งกันและกันนะคะหมอในฐานะที่อาจจะไม่ได้ดูเรื่องการตลาดนะคะแต่ว่าเราก็โคกันกับทางแผนกการตลาดอยู่หมอก็สัญญาว่าในทุกจุดของเราเนี่ยเราพยายามที่จะพัฒนาทั้งแพทย์ ทั้งพนักงานแล้วก็ทั้ง Product เราก็อยู่ในเบสของราคาที่มันอยู่ในราคาตลาด ที่มันอยู่ได้จับต้องได้แล้วก็คุ้มค่าหมอไม่สามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกที่สุดได้เพราะว่าคือบางคนมันถูกขนาดนั้นได้เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ของแท้หรือว่าเขาอาจจะทำเลไกลมากๆต้องเดินทางแบบข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้มีค่าเช่าที่ในห้างแต่ว่าของเราอ่ะมันเป็นจุดที่อยากจะให้เป็นไลฟ์สไตล์คลินิกที่ลูกค้าได้เข้ามาในห้างที่มีห้างที่มีชื่อเสียงได้ทำต่างๆพาลูกไปเรียนพิเศษได้แบบว่าไปกินข้าวไปกินอะไรต่างๆแล้วก็แวะมาทำสวยเราก็สามารถที่จะสะดวกซื้อคอร์สที่ไหนก็ใช้ได้ทุกสาขา39สาขาทั่วประเทศเราก็ได้ห้างที่ดี ซึ่งเราก็ได้ product ที่ดีคุณภาพแพทย์ที่ดีที่หมอคัดมาแล้วก็ส่งเสียให้ไปเรียนแล้วก็หมอของเราตอนนี้ค่ะเท่าที่ดูก็คือ 70-80% อ่ะกำลัง on process หรือไม่ก็มีเรียนจบแล้วปริญญาโทหมด 70-80% ปริญญาโทประมาณ 60% แล้ว 20% เป็นเฉพาะทางจะมี general practice ที่เป็นหมอ6ปีแต่ว่ายังไม่ได้มีใบปริญญาโทหรือว่าใบเฉพาะทางวุฒิบัตรชัดเจนแต่ว่าจะเป็นแนวประสบการณ์เยอะตอนนี้ประมาณไม่ถึง 20% คุณก็เป็น master degree ก็คือเป็นปริญญาโทเพราะว่าคนที่เป็นวุฒิบัตรที่จะเกี่ยวข้องจริงๆมันมีแค่ผิวหนังซึ่งรับ30คนต่อปีแล้วอย่างที่บอกไปดูคลิปถัดคลิปก่อนหน้านั้นมันไปทางไม่ได้ไปทาง aesthetic เพราะฉะนั้นการที่จะยกมาตรฐานแพทย์เนี่ยหมอมองว่าการศึกษาต่อยอดที่เหมาะกับการเป็นแพทย์ความงามก็คือ Master Degree ก็คือปริญญาโทด้านความงาม
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอลิซ่ามากค่ะ คือ Exclusive สุดๆ ได้มาตอบประเด็นอะไรต่างๆ
ใช่
มากมายที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ อยากให้คุณหมอฝากช่องของ GangnamClinic Thailand เราบ้างดีกว่า
สำหรับคลิปหน้านะคะทาง GangnamClinic นะคะจะพาไปที่ไหนพาไปชมอะไรพาไป talk เรื่องไหนหรือว่าหมอคนไหนจะมาให้ความรู้มา talk แบบ insight ของหมอคนไหนเนี่ยก็รบกวนติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ GangnamClinic ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ